ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีเนื้อที่ประมาณ 285 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี มีหมู่บ้านทั้งหมด 13 หมู่บ้านหลัก และ 35 หย่อมบ้าน มีครัวเรือนจำนวน 2,086 ครัวเรือน ประชากรจำนวนทั้งสิ้น 6,856 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเขาเผ่ากะเหรี่ยงร้อยละ 80 รองลงมาได้แก่ชาวพื้นเมืองและม้ง อาชีพหลักคือเกษตรกร
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรทิพย์ เสกสิทธิ์วรกุล หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลแม่เหาะ อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ การดำเนินงานของคณะขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลแม่เหาะ มีสถานที่ตั้งของคณะทำงานอยู่ที่บ้านแม่เหาะ หมู่ 4 ตำบลแม่เหาะ มีคณะทำงาน 9 คน มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน 2,621 คนค่ะ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 ปัจจุบันมีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 30 โครงการค่ะ เป็นจำนวนเงิน 4,888,150 บาทค่ะ ส่วนใหญ่จะนำไปประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่น การปลูกกาแฟ การปลูกผักในโรงเรือน การเลี้ยงหมู การทอผ้า เป็นต้นค่ะ ปัจจุบันยังมีโครงการยังอยู่ในสัญญาอีก 6 โครงการค่ะ ที่ผ่านมาไม่มีปัญหาเรื่องหนี้เกินกำหนดค่ะ การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลแม่เหาะ เราจะมีอาสาสตรีในหมู่บ้าน ก็จะให้อาสาสตรีไปประชาสัมพันธ์ การรับสมัครสตรี และให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาแก่สมาชิกค่ะ รวมถึงการประชาสัมพันธ์การเข้าถึงแหล่งเงินทุนหมุนเวียน เพื่อให้สตรีได้นำไปประกอบอาชีพค่ะ การพิจารณากลั่นกรองโครงการที่สมาชิกขอรับการสนับสนุน จะมีการกลั่นกรองตั้งแต่ระดับหมู่บ้าน โดยต้องได้รับความเห็นชอบและรับรองจากอาสาสตรีหมู่บ้านและผู้นำชุมชนค่ะ หลังจากนั้น คณะทำงานจะมีการประชุมกลั่นกรองกันอีกครั้ง โครงการที่สมาชิกเสนอ ความเป็นไปได้ของโครงการ ความสามารถในการชำระหนี้ก่อนที่จะส่งให้อำเภอพิจารณาเห็นชอบต่อไปค่ะ การติดตามสนับสนุนส่งเสริมสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หลังจากที่ได้มีการอนุมัติเงินทุนหมุนเวียนไป คณะทำงานขับเคลื่อนจะลงมาติดตามสมาชิกอยู่เรื่อยๆ ว่ามีการดำเนินโครงการไปถึงไหน มีปัญหาอะไรบ้าง จากการติดตามที่ผ่านมายังไม่พบปัญหา สมาชิกทุกกลุ่มยังสามารถดำเนินการได้ตรงตามวัตถุประสงค์ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการกลั่นกรองโครงการของอาสาสตรีหมู่บ้านและคณะขับเคลื่อนตำบลค่ะ ด้านการบริหารจัดการหนี้ตำบลแม่เหาะ สามารถบริหารจัดการหนี้ในตำบลได้เป็นอย่างดีค่ะ มีการแจ้งเตือนให้ลูกหนี้ได้รับทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 1 เดือนค่ะ ประกอบสมาชิกมีวินัยที่ดี ทำให้ตำบลแม่เหาะไม่มีหนี้เกินกำหนดชำระค่ะ กลุ่มที่โดดเด่นที่มีผลงานดำเนินโครงการอย่างต่อเนื่อง ก็จะเป็นกลุ่มปลูกผักในโรงเรือนค่ะ จะเริ่มแรกสมาชิกกลุ่มดำเนินการปลูกผักตามฤดูกาลเวียนไปตลอดทั้งปี ส่งให้พ่อค้า ปัจจุบันมีการต่อยอดรับซื้อกันเองภายในกลุ่มค่ะ ทำให้ไม่มีการกดราคาจากพ่อค้าข้างนอก กลุ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถผลิตพืชผลทางการเกษตรที่ปลอดภัยสู่ตลาดผู้บริโภคได้ค่ะ
จากการดำเนินงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลแม่เหาะ ปัจจัยที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้แก่ คณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบลมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมสนับสนุน ประสานงาน เกี่ยวกับการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี การสร้างความรู้ความเข้าใจแก่อาสาสมัครสตรีแต่ละหมู่บ้าน ให้ตระหนักและเห็นความสำคัญในการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่เป็นกองทุนหนุนเสริมในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ และพัฒนาศักยภาพสตรี รวมถึงให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการหนี้ที่ถือว่าเป็นภารกิจที่ท้าทาย โดยตำบลแม่เหาะมีเป้าหมายในการบริหารจัดการหนี้ให้ได้ร้อยละ 0 ทั้งนี้การนำเงินกองทุนมาใช้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลแม่เหาะได้รับการพัฒนาส่งเสริม มีการช่วยเหลือดูแลสตรีในหมู่บ้านให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น